มันดูดีไอ้ไหน เอาหรอบ่ สวัสดีครับมื้อนี้มาก้อยกุ้งเต้นนะครับมื้อนี้ ใส่ข้าวคั่วลงไปครับมื้อนี้ พาพี่น้องมากินกุ้งเต้นให้กุ้งเต้น ใส่หอมลงไปครับ ใส่หอมลง แล้วก็ใส่ผงชูรสนะครับ ผงชูรสลงไป แล้วก็มาใส่น้ำปลาครับ เบิ่งว่าจักสิแซ่บบ่แซ่บเด้ออันนี้ก็ได้ เต้นนะครับ ใส่พริกผง พริกผงลงมาครับพริกผงมาเนี่ย ใส่หลายเผ็ดหลายผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่เผ็ด นี่ครับ เผ็ดๆเลย ครับ ร้านนี้ก็ซื้อมาจากตลาดมันมีอันนี้ติดมานำครับนี่ ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไป นี่ครับ เอาก็มาคน คนเข้าไปรสชาติเป็นยังไงกับบ่จักคือกันครับ <coughs> ลองเฮ็ดเบิ่ง นะครับ ซิมมังกรซิมมังกร ใส่น้ำปลาอีก หนึ่งครับ นะครับ กุ้งเต้นนะครับพี่น้องกุ้งเต้นนี่ ตักใส่จานให้เบิ่งนะครับ
มันคือบ่เต้น
มันเซาเต้นนะ ตักใส่จานนะครับ กะสิเหงาๆจักหน่อยครับ เนี่ยยังเต้นอยู่ครับ นะครับ นี่ครับพี่น้อง ง่ายแซ่บนี่ครับ ครับแล้วแล้วครับ อืม ไงครับยังเต้นสดๆอยู่ครับ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อครับเพิ่งเฮ็ดใหม่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ มาครับกุ้งเต้นครับ มานี่
ยิ้มยิ้มยิ้ม
อ๋อ ครับ
เต้น <laughs> กุ้งเต้น
เต้น เอาครับนี่นี่ก็มีซ้ำนี่นะครับ เฮ็ดกุ้งเต้นครับ
กินเนี่ย
ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ